พ่อแม่ลำบากหรือเปล่า กลัวพวกเราจะโตมา จะเป็นผู้เป็นคนขึ้นมา พ่อแม่ลำบากไหม พ่อแม่รักเราขนาดไหน เหลือบก็ไม่ให้ไต่ไลก็ไม่ให้ตอม ไปไหนก็โอบอุ้มไป ไม่รังเกียจเลยจะขี้รถเยี่ยวรถพ่อแม่ไม่เคยรังเกียจเราเลย รักเรามาก พ่อแม่รักลูกรักจนกระทั่งว่า ท้องฟ้าเนี่ยขาดดาวขาดเดือนไม่ได้จริงไหม พ่อแม่ก็เหมือนกันนั่นแหละ ขาดลูกไม่ได้ ดีก็ลูก ไม่ดีก็ลูก ใครจะว่าลูกไม่ดีไม่ได้